สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vanilla Macaron Tarot กับแม่หมอ YANI นะคะ วันนี้แม่หมอก็มากับแว่นตาดำเนาะมันจะต้องมีอะไรให้แบบแม่หมอเล่นในทุกๆคลิปนะคะแม่หมอตอนแรกแม่หมอก็คิดว่าจะเปิดกล้องแบบ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vanilla Macaron Tarot เฮ้อย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็คิดว่าเอออาจจะ <laughs> คุณอาจจะไม่อยากเห็นหรือว่าอยากเห็นแบบหน้าตาแบบนี้มากกว่านะคะ ก็เลยโอเค เอาเป็นว่าวันนี้มี prop ใหม่นะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ให้กับทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวอ่านไพ่ส่วนตัวนะ สามารถติดต่อแม่หมอมาข้างล่างได้เลยนะคะ สามารถทักไปจองคิวได้เลยนะ เรท หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามสิบหก นาทีคอไลน์นะคะ จนถึงปลายปีนี้เท่านั้นนะ ให้ถึงเฉพาะปลายปีนี้เท่านั้นนะคะ ก็รีบกันหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้คิว แอดมินกับแม่หมอนี้จัดคิวกันวุ่นเลย <laughs> นะคะ ก็ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศนิดนึงเนาะ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศเนี่ยรบกวนบอกที่แอดมินกับแม่หมอมาหน่อยเนาะว่าเอออยู่ต่างประเทศเพราะว่าพวกเราจะได้ช่วยจัดเรื่องเวลาแล้วก็ time zone ให้เหมาะกับทั้งสองฝ่ายได้นะคะ โอเค ถ้าใครพร้อมแล้วเรามาดูหัวข้อในวันนี้กันดีกว่า หัวข้อในวันนี้เป็นหัวข้อที่ เกี่ยวข้องกับ โหราศาสตร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงจริงๆมันก็มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ดาวพุธมันเกิดการ retrograde นะคะ เหมือนกันเป็นแบบเดินถอยหลังเนาะ มันก็จะมีหลายๆอย่างที่ในชีวิตที่มันทำให้สิ่งเก่าๆในชีวิตอะเข้ามาหาเราอีกรอบหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทเก่า ความสัมพันธ์เก่า หรืออะไรก็ตามเก่าๆเนี่ย มันจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ไพ่ อ่านพลังงานทุกๆคนกันว่าสิ่งเก่าที่เข้ามาเนี่ยมาเพื่ออะไรมาเพื่อ confirm อะไรหรือเปล่าหรือมาเพื่อให้เราแบบทำอะไรกับมันนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะวันนี้แม่หมอจะใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะทุกคน คือวันนี้แม่หมองงมากว่าแม่หมอหยิบไพ่มาแค่สำรับเดียวนะพอแบบแม่หมอจะอัดคลิปแล้วแม่หมอก็เอ้าหยิบไพ่มาสำรับเดียวหรอเออก็เอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันเนาะก็ คิดว่าวันนี้ข้อความน่าจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ ส่งต่อได้ภายในสามรับเดียวนะคะ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วเนาะขอเรามาชมคลิปกันเลยเนาะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอนะคะแม่หมอขอดูพลังงานของคุณสัก สองใบก่อนเนาะ The Tower แล้วก็ Four of Arrow นะคะ เห็นได้ชัดเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนแปลงพะนะ เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกที่เหนื่อยนะ เหนื่อยทั้งร่างกายทั้งเรื่องความคิด ถ้าเป็นไปได้เนี่ย คุณอยากจะขอแบบเวลาได้หยุดพักอะได้หายใจได้พักผ่อนได้พักร่างกายนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยทำงานหนักมามากๆ แล้วก็คุณใช้ชีวิตหนักมามากๆ แล้วจนมันถึงสภาพที่ว่า เออแม่หมอพ่อเอ้ยจะบอกว่าแม่หมอพ่อหมอพะนะ แม่หมอคืออยากพักต้องการพักร่างกายต้องการพักแล้ว เพราะว่าเรื่องที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันเนี่ยคือมันทำให้ ไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆแล้ว มันเหมือนมันดูดพลังงานไปเลยนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะบอกแม่หมอก็จะเป็นแบบนี้นะ เราเรามาดูพลังงานเพิ่มอีกนิดนึงเนาะ ว่า เรื่อง The Tower ที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องที่ทำให้คุณเหนื่อยเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็มีอะไรที่อยากจะเล่าให้แม่หมอฟังไหมนะ Knight of Arrow นะคะ Strength อู้ ขอสักสี่ใบแล้วกันเนาะ The Wheel of Fortune อ่าแม่หมอขอเข้าใจละ แล้วก็ The Emperor โอเคไพ่ Major Arcana ขึ้นมาสามใบเลยนะคะ ก็พลังงานเข้มข้นมากๆเลยนะ แล้วก็ใต้สำรับเป็นสองเหรียญนะคะ ตอนนี้ตอนนี้เองอะตัวคุณเองกำลังพยายามปรับ balance ระหว่างข้างในกับข้างนอกทั้งโลกกายภาพโลกและโลกภายในของคุณอยู่นะเอ่อเหตุการณ์ The Tower เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันที่ทำให้คุณไม่ทันได้ตั้งตัวจนแบบ เอาซะแบบคุณหงายหลังเงิบไปเลยอะตรงนั้นอะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องกลับมา อืม balance ตัวเองอีกรอบนึงกลับมา grounding อีกรอบนึงกลับมาเหมือน reset ตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะแม่หมอมองว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานด้วยนะการงานแล้วก็ เอ่อเป็นสิ่งที่ คุณจะต้องใช้ความคิดเยอะนิดนึงถ้าไม่ใช่การงานมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการจัดการนะคะซึ่งเอ่อหรือการให้ความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องแบบใช้ความเร็วนะคะแล้วก็ ใช้สติปัญญาที่ค่อนข้างเฉียบคมแล้วก็เร็วนะ แม่หมอรู้สึกว่า คือตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาของ The Wheel The Wheel of Fortune จริงๆก็คือเวลาที่ช่วง ที่โชคชะตาเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนแปลงถ้าใครแบบเคยดูคลิปแม่หมอหรือว่าเคยดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอเนี่ยแม่หมอก็จะบอกว่าถ้าใครได้ The Wheel of Fortune นะมันจะเป็นช่วงเวลาที่โชคชะตาเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงเวลาที่ energy เนี่ยมันจะปรับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในช่วงนี้นะคะเป็นไปได้ก็เหมือนที่ไพ่ใต้สำรับบอกเลยก็คือต้อง balance ตัวเองนะเพราะว่าในช่วงเวลาเนี้ยที่โชคโชคชะตาเปลี่ยนแปลงหรือแบบเนี้ยค่ะคุณจะเจออะไรมากมายที่มันทำให้สอดคล้องกับ Tower เลยก็คือ unexpected มากๆมันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตั้งตัวนะคะแต่สิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกเลยก็คือมันไม่ใช่ความบังเอิญนะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่เกิดขึ้นตามปัจจัยตามตามเวลาที่เหมาะสมนะคะแล้วมันก็ต้องเกิดขึ้นนะคะมันเลยเกิดไม่มีความบังเอิญในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเลยนะคะเพราะว่ามันถึงคราวของมันและมันถึงเวลาของมันและที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะคะตอนนี้น่ะที่สำคัญที่สุด คือการ balance ตัวเองนะเพราะว่ามันมันมีเรื่องหลายเรื่องที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกตกใจบ้างแล้วก็อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเสียขวัญกำลังใจนะเวลาเราแบบมีอาการเสียขวัญเสียกำลังใจหรือว่าตกใจเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว energy ภายในตัวเรามันจะ drop ลงไปเยอะมากๆเพราะว่าเวลาเราตกใจมันเหมือนมันแบบมันพุ่งอ่ะพอมันพุ่งสูงขึ้นพอแบบมันลดลงมันก็ลดลงไปเยอะด้วยแต่ว่าแม่หมอเห็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เก่งนะคะเป็นคนหนึ่งที่อดทนมากๆผ่านอะไรมาเยอะมากๆจนเอ่อ จนเป็นแบบหนูที่ปราบสิงโตได้อะดูหน้าไพ่นะ เห็นไหม นะคะ เป็นหนูที่ปราบสิงโตได้ คุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่ง คุณอดทนมากๆ แม่หมอเห็นความอดทนของคุณ แล้วก็ความมานะพยายามของคุณ ซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยกลายมาเป็น The Emperor ตอนนี้นะคะ เป็นจักรพรรดิตอนนี้ขึ้นสู่จุดที่คุณอยู่ตอนนี้ บนบัลลังก์ที่คุณอยู่ตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็นพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ก็ แม่หมอคิดว่าคุณก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงแหละเนาะ ก็ หาเวลา balance ตัวเองนะ หาเวลา balance ตัวเอง หาเวลาอยู่กับตัวเอง หาเวลาพักความคิดนะคะ เดินออกไปสูดอากาศเล่นข้างนอก ก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ แม่หมอก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าสมมติว่ามีอะไรในหัวหรือมีอะไรแบบมันเยอะไปหมดเนี่ย แม่หมอจะต้องเดินออกไปรับแสงแดดข้างนอกนะคะ มีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหม หรือว่ามีใครใช้วิธีอะไรก็สามารถแบบคอมเมนต์แชร์กันมาได้ใต้คลิปนะคะ ทีนี้เนาะเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งเก่าที่จะกลับมาเนี่ย กลับมาทำไม กลับมาเพื่อกลับมาหรือกลับมาเพื่อ confirm ว่าเดินหน้าต่อไป อ่า ช่วงนี้หลายๆคนจะเจอว่า เอ๊ะทำไมแบบคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิต หรือว่าสถานการณ์เก่ากลับมาอีกแล้ว มันเป็นอาจจะเป็นสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วมันก็เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ บางคนก็เกิดขึ้นไปแล้ว บางคนก็กำลังเกิด บางคนก็ยังไม่ได้เกิดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยมันอยู่เฟสไหนเนาะ มันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าช่วงเนี้ยธีมหลักๆเลยอะมันจะมีของเก่าๆกลับกลับเข้ามานะคะ ตามตามโหราศาสตร์นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งเก่าๆสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ Queen of Cup <laughs> เรื่องความรู้สึกแหละ นะ เป็นเรื่องความรู้สึก Page of Arrow นะคะ Page of Pentacle แล้วก็ The Wheel of Fortune ขึ้นมาตอกย้ำอีกรอบหนึ่ง โอเค เข้าใจแล้ว Ace of Arrow คือตอนนี้ไพ่ Ace ขึ้นมาเยอะมากๆ แล้วก็มีไพ่ The Lover อยู่ใต้สำรับนะคะ โอเค จริงๆแหละ มันเป็นช่วงช่วงเวลาที่ <laughs> โชคชะตาแบบ กำลังกำลังหมุนแบบอย่างสนุกเลยนะ ถ้าเป็นโชคชะตามันเป็นแบบกงล้อนี่คือคนหมุนกงล้อนี่กำลังสนุกเลยนะ สนุกใหญ่เลยเนาะเราเรามนุษย์ก็แบบ ต้องเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออแต่ไม่เป็นไร เราอยู่ด้วยกันนะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามปัจจัยเนาะตามตามธรรมดานั่นแหละนะคะ ก็แม่หมอมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ คือคือมันมีหมดเลยอ่ะ มันมีทั้งเรื่องความรู้สึกทั้งเรื่องความคิดทั้งเรื่อง การเงินการงานนะ มันมาแบบมันมาเกือบครบเลยอ่ะนะคะ มันมาเกือบครบเลยนะเนี่ย เหรียญ ดาบ ถ้วยนะคะ เหรียญดาบถ้วย อืม เหลือถ้าไม้เท้าขึ้นก็คือครบ ครบจบเลยนะ แม่หมอมองว่าสิ่งที่กลับเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเด่นๆเลยนะคะ จะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะ ความรู้สึกเก่าๆ ความชอบเก่าๆ passion เก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ กับคนเดิมๆ กับสถานการณ์เดิมๆ มันจะผุดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพื่ออะไรนะคะ คืออย่างแรกเลยอะแม่หมอรู้สึกว่ามันจะผุดขึ้นมาแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกกลับว่าเหมือนกับว่ากลับไปย้อนเวลากลับไปอะอืมเพราะมันเป็นไพ่พวกเนี้ยเป็นไพ่ของการเริ่มต้นทั้งเกือบทั้งหมดเลย ไม่ใช่เกือบทั้งหมดสิ เป็นไพ่ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำอะแล้วสิ่งที่ จะเป็นตัวทดสอบอะคือเขาจะทดสอบความรู้สึกของคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณต่อเหตุการณ์สถานการณ์หรือบุคคลนะ เรามาดูต่อแป๊บนึง ว้า ทำไมไพ่ออกมาเยอะอย่างนี้ล่ะแป๊บนึงนะ เหตุการณ์นี้เกิดมาเพราะอะไร เกิดขึ้นเพราะอะไร กลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะอะไร มามาดูกัน Five of Wands นะคะ หนึ่งกลับมาเพื่อ trigger คุณแน่นอนนะ มากระตุ้น Three of Cups อ่ะแม่หมอรู้สึกถึงความ วุ่นวายอยู่เล็กน้อยและ The Hermit นะคะ ทุกอย่างจะกลับมาเพื่อ มันเหมือนกับการ จากน้ำน้ำในคลองน้ำในบึงที่มันอยู่นิ่งๆอ่ะ เหมือนมันจะโดน มันจะโดนคนอีกรอบนึงแล้วไอ้ตะกอนมันจะขึ้นมา ตะกอนมันขึ้นมาเพื่อที่จะให้คุณ เหมือนกับ เอาสถานการณ์เนี้ยขึ้นมาอีกรอบนึง มันคล้ายๆกับแม่หมอจะพูดยังไงดี มันคล้ายๆกับเอ่อการสอบ final อ่ะ อืมคุณอาจจะเคย practice เคยทำ mock exam มาก่อน เคยทำเอ่อข้อสอบเสมือนจริงมาก่อนหลายครั้ง หลายครั้ง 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 แต่รอบนี้เป็นข้อสอบแบบเป็น final แหละนะว่าถ้าสมมุติว่าจักรวาลส่ง เอ่อเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับคนอื่น เกี่ยวข้องกับ สถานการณ์อื่นรอบตัวอื่นเนี่ยมาอีกรอบหนึ่ง คุณจะสังเกตว่าสถานการณ์ที่กลับเข้ามาหรือคนที่กลับเข้ามามันจะเป็น pattern เดียวกันกับที่ผ่านมาเลยนะ มันจะเป็น pattern เดิม มันจะเหมือนกับ เปิดเพลงวนรอบเดิม ดูหนังเล่มเดิม อ่านหนังสือเอ้ยดูหนังเรื่องเดิม อ่านหนังสือเล่มเดิม มันจะเป็น pattern อย่างนั้นเลยอะ่ะ มันมันจะเป็นเรื่องเดียวกันเรื่องเดิมๆ คุณจะเห็นมัน แล้วคุณจะจับสังเกตได้ มันเพราะมันเป็น pattern ที่มันเกิดเยอะมากๆ แล้วคราวนี้มันจะเกิดขึ้นอีกนะคะ มันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอีก แต่ขอให้รู้ว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้าย ถ้าตอบคำถามถูก ถ้า ตอบข้อสอบครั้งนี้ถูกจบเลย จบ cycle กับคนคนนี้ จบ cycle กับเหตุการณ์นี้ จบแล้วจักรวาลจะไม่เอามาให้อีกนะคะ ตอนนี้จักรวาลกำลัง test ว่า จะจบได้จริงไหมนะ ถ้าจบรอบนี้ได้คือจบไปเลย แต่ถ้าจบไม่ได้อาจจะต้องมานั่งเคลียร์อีกรอบหนึ่งอาจจะต้องมาเจออีกนะคะ จนกว่าคุณจะได้เรียนรู้บทเรียน เอ่อเรียนรู้ทั้งบทเรียน ทั้งการให้อภัย ทั้งเรียนรู้การ การปล่อยวาง หรือว่าการที่จะออกจากปัญหาการไม่อยู่กับอารมณ์ตรงนี้ มันจะต้องมีบางอย่างที่คุณจะต้องเรียนรู้ให้ได้เพื่อที่จะตัดเหตุการณ์นี้ออกไปจากชีวิต เพราะว่าจริงๆเหตุการณ์นี้มันพร้อมที่จะออกไปจากชีวิตแล้วนะ แต่ถ้ามันกลับขึ้นมาใหม่ แสดงว่าเขาต้องการทดสอบว่า แน่นะ confirm แล้วนะ ใจคือเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วนะ นะคะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็น The Wheel of Fortune แล้วแม่หมออะ ไพ่อะออกมาให้คำแนะนำว่า เวลาที่เจอความวุ่นวายดูภาพดูดูภาพหน้าหน้าหน้าไพ่นะมันดูวุ่นวายไหมล่ะอันนี้ก็ดูยุ่งเหยิงมันดูยุ่งเหยิงมากๆอันนี้ก็ดูวุ่นวายยังไงก็ไม่รู้นะคะสิ่งที่จักรวาลออกมาแนะนำคือคุณจะต้องอยู่ในโหมด The Hermit คุณจะต้องอยู่ในโหมดของฤาษีคนที่ จะต้องบำเพ็ญเพียรต้องอาจจะต้อง isolate ตัวเองสักสักพักสักพักหนึ่งอ่ะจะต้องกลับมาหาตัวเองจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วมาเรียนรู้บทเรียนทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ถ้ามันกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องถามคือทำไมมันถึงกลับเข้ามาเรารู้สึกยังไงกับการกลับเข้ามาเราเลือกที่จะ response หรือตอบโต้ต่อสถานการณ์นี้หรือคนคนนี้แบบเดิมหรือว่าแบบใหม่คุณเลือกที่จะ ไปอยู่กับความ toxic เหมือนเดิมๆ toxic เหมือนเดิมหรือว่าคุณจะเลือกที่จะรักตัวเองแล้วก็เชื่อใจจักรวาลว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ดีกว่าข้างหน้าเสมอคือมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องกลับมาหาตัวเองแล้วมาถามตัวเองจริงๆว่าคุณจะตอบ คำตอบเดิมลงในข้อสอบอีกไหมคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าที่ผ่านมาคุณตอบโต้ตอบสนองต่อสถานการณ์นี้ด้วยคำตอบ A แล้วมันก็เกิดวนลูปแล้วมันก็ toxic เหมือนเดิมแล้วมันก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะ แล้วคุณก็ยังตอบ A อยู่แล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมคราวนี้รอบสุดท้ายการสอบครั้งสุดท้ายนี้คุณจะตอบอะไรคุณจะตอบ A เหมือนเดิมไหม หรือคุณจะไปตอบคำตอบอื่น นะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจนะเพราะว่าอันนี้เป็น final test จริงๆนะคะคือถ้าใครเซนซิทีฟกับเรื่องเรื่องพลังงานของดวงดาวมากๆเนี่ยจะรู้เลยว่า โอ้โหมันมันมันเอฟเฟกมันมีเอฟเฟกเยอะถามว่าเราเป็นคนเหนือดวงได้ไหมได้แต่ถามว่ามันจะมีอิทธิพลไหมมันก็มีแต่เราก็อยู่เหนือมันได้ ก็แค่ให้มันแบบให้มัน happen แต่ว่าใจเราจะต้องนิ่งใจเราจะต้องแข็งแรงใจเราจะต้อง มีหลักมีฐานแบบ เหมือนเหมือนจะต้องหนักแน่นในตัวเองอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายนอกนะคะอันนั้นอะจะทำให้คุณเป็นคนที่เหนือดวงแล้วก็การมีสตินะการมีสติการ ไม่ไปตาม อารมณ์ของสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนภายนอก พวกเนี้ยจะเปลี่ยนเปลี่ยนดวงได้หมดเลยนะคะ เปลี่ยนดวงได้หมดเลยนะ แล้วก็เป็นคนอยู่เหนือดวงได้ด้วย เพราะฉะนั้น คือในศาสตร์เนี้ยมันมีอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนเยอะ ถามว่ามันเอฟเฟกต์ไหมมันเอฟเฟกต์แต่ถามว่ามันไม่เอฟเฟกต์ไหมมันก็ไม่เอฟเฟกต์อยู่ดีนะคะ มันจะมีความแบบ เป็น layer ของมันอยู่นะ แต่เอาเป็นว่าอะไรก็แล้วแต่คนที่มาฟังคลิปนี้ ถ้าได้ฟังแม่หมอก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าแม่หมอเชื่อว่าถ้ามันยังไม่เกิด แต่ถ้ามันเกิดในอนาคต คุณก็จะได้รู้ว่าควรที่จะตัดสินใจยังไง เพราะแม่หมอเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเจอสถานการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่เหมือนเหมือนเป็นสถานการณ์ที่มัน repeat ในชีวิต เอ้ยทำไม จะ มีความสัมพันธ์แบบไหนก็เจอแต่คนเดิมๆ อาจจะเปลี่ยนหน้านะ แต่ว่าเนื้อเรื่องเหมือนเดิมเลย หรือถ้าไปทำงานแบบไหน มันก็แบบเหมือนมันเป็นเรื่องเดิมๆ แค่เปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนหน้าคนเฉยๆ แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องมันเหมือนเดิม อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น pattern มันเป็น loop นะคะ ถ้าคุณสามารถเห็น loop ตรงนี้ได้อะคุณจะรู้เลยว่า เออ นี่คือเหตุการณ์ที่ เรายังไม่ผ่านนะ แล้วเราต้องมานั่งมาเป็น The Hermit มาอยู่กับตัวเองมาให้แสงสว่างตัวเอง เรามานั่งทบทวนจริงๆว่า เออทำไมเราถึงดึงดูดสถานการณ์เดิมๆเข้ามาในชีวิตทำไมเราถึง เออ เหมือนกับอยู่ใน ปัญหาเดิมๆ หรือว่าอยู่ใน pattern เดิมๆ ถ้าเราอยากจะออก เราจะออกยังไง เราต้องออกโดยการทำสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมนะ อันนี้คือสิ่งที่แม่หมอจะให้ไปก่อนเลยนะ ถ้าอยากจะออกจาก สิ่งที่วน loop ปัญหาวน loop ในชีวิตความสัมพันธ์วน loop ความรักที่เอ่อจะคบกับใครก็จบเหมือนเดิม แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะ แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปทบทวน แล้วเดี๋ยวคุณจะได้คำตอบด้วยตัวเองนะคะ ถ้าตอบคำตอบ A ตอบบ่อยๆ แล้วมันยังให้ผลลัพธ์เดิม ก็ต้องไปหา choice ใหม่ในการตอบนะ อย่าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าสมมติว่า choice หนึ่งมันไม่ work เราก็ตอบไปเหมือนเดิมตอบไปเหมือนเดิม คุณก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมนั่นแหละนะคะเอ่อทุกอย่างเวลาที่มันกลับเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือว่าแม้แต่เรื่องดีๆนะ กลับเข้ามาในชีวิตอะไรก็ตามที่มันมีการ repeat เนี่ยให้ถามตัวเองเสมอว่า เอ่อ ทำไมมันถึงเกิดขึ้นนะ ถ้ามันเป็นความสำเร็จทำไมความสำเร็จนี้จึงเกิดขึ้น แล้วไปทบทวน ทบทวนว่าอะไรเราทำได้ดี อะไรเราทำได้ work มากๆ แล้วทำต่อไปทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้น แต่ถ้ามันเป็นเรื่องปัญหานะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องปัญหาต้องกลับมาดูแล้วว่าโอเค ปัญหานี้ทำไมมันยังเกิดขึ้นอีก มันเกิดขึ้นเพราะเราพลาดตรงไหน หรือว่าตรงไหนยังไม่แข็งแรงหรือตรงไหนมีรอยรั่ว ต้องไปรีวิวตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปถ้าคุณเปลี่ยนคำตอบของตัวเองนะ อันนี้คือ key ที่ถ้าสมมุติว่ามีอะไรเดิมๆเกิดขึ้นมาในชีวิตนะคะ ก็แม่หมอคิดว่าไพ่วันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้แหละ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นพลังงานที่ ก็ก็เยอะเยอะพอสมควรนะคะ ของคลิปวันนี้เนาะเดี๋ยวแม่หมอขอไพ่หนึ่งใบก่อนจบคลิปนะ Nine of Wands นะคะจักรวาลเห็นว่าคุณพยายามเต็มที่กับการใช้ชีวิตครั้งนี้แล้วก็ จักรวาล เป็นกำลังใจให้คุณ แล้วก็เห็นทุกอย่างที่คุณทำอย่าคิดว่าตัวเองทำคนเดียวไม่ได้บอกใคร ไม่มีใครเห็น ไม่จริงพลังงานของคุณไม่เคยโกหกนะคะ พลังงานของคุณไม่เคยโกหก แล้วก็ใครที่จับพลังงานได้เขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละนะ อืมแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เตรียมรับความรู้สึกดีๆ ได้เลยนะคะ ความรู้สึกดีๆจะกลับมาในชีวิตคุณอีกรอบหนึ่งนะ จะทำให้มากระชุ่มกระชวยนะคะ ช่วงนี้ก็ปรับ balance ตัวเองให้ดีถ้าเหนื่อยก็นอนพักผ่อนบ้างเนาะเหมือนที่ไพ่พลังงานคุณที่ขึ้นมานะคะ ว่าเออต้องการการพักผ่อนก็ถ้า ถ้าต้องการก็คือให้ร่างกายตัวเองได้พักหายใจนิดนึงเนาะโอเค คลิปวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาชมนะ แล้วก็ ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักของทุกๆคนนะคะ มันมีความหมายกับแม่หมอมากๆนะคะ แล้วก็ Super Thanks ทุกอย่างเลย คือมันเป็นสิ่งที่ฮิวใจแม่หมอมากๆจริงๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย